สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ ที่เราจะมาสำรวจเรื่องราวแล้วก็แนวคิดน่าสนใจต่างๆ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีหัวข้อที่ กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยในโลกเทคโนโลยี ก็คือเรื่องเว็บ 3.0 ค่ะ เว็บ 3.0 เป็นคำที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง แต่ก็อาจจะยังเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญ จากข้อมูลที่เรามีมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าเว็บ 3.0 เนี่ยมันต่างจากอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกวันนี้ยังไง แล้วก็มีแนวคิดอะไรเป็นหัวใจหลัก แล้วทำไมหลายคนถึงมองว่ามันอาจจะเป็นก้าวต่อไปเลยนะ ของการปฏิวัติโลกออนไลน์ เอาละค่ะ เรามาเริ่มสำรวจข้อมูลชุดนี้ด้วยกันเลย
ครับผม เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะว่าเว็บ 3.0 เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันสะท้อนถึงความพยายามที่จะ จินตนาการถึงโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบที่มันต่างออกไปเลย จากที่เราคุ้นเคยกันมา นานหลายสิบปีเลยครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาให้นิยามเว็บ 3.0 ว่าเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของอินเทอร์เน็ต โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลย จุดมุ่งหมายหลักๆ ที่ข้อมูลนี้เขาเน้นย้ำคืออะไรคะ
ครับ จุดเน้นสำคัญที่ข้อมูลชี้ให้เห็นเลยก็คือ ความพยายามที่จะคืนอำนาจกลับไปให้ผู้ใช้งานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจในการเป็นเจ้าของข้อมูล หรือ Data Ownership ของตัวเองจริง ๆ แล้วก็ลดการพึ่งพาแพลตฟอร์ม หรือว่าบริษัทเทคใหญ่ ๆ ที่เป็นตัวกลางอย่างที่เราเห็นกันชัดๆ เลยในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ นะครับ ที่เขากลุ่มข้อมูลแล้วก็ควบคุมประสบการณ์ออนไลน์ของเราอยู่
อ๋อ หมายความว่าแนวคิดหลักคือพยายามจะเปลี่ยน สมการอำนาจในโลกดิจิทัล จากที่เคยรวมศูนย์อยู่ที่แพลตฟอร์ม ให้มันกระจายกลับไปสู่ผู้ใช้งานแต่ละคนมากขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือแก่นหลักที่ข้อมูลนี้สื่อออกมาเลย ซึ่งการจะเข้าใจว่าเว็บ 3.0 มันต่างยังไงเนี่ย ภาพเปรียบเทียบกับยุคก่อนหน้าในข้อมูลนี้ ช่วยได้เยอะเลยครับ
จริงด้วยค่ะ ในข้อมูลเขามีการไล่เรียงให้เห็นภาพชัดเจนเลย เริ่มจากยุคแรกเว็บ 1.0 อันนี้หลายคนอาจจะทันนะคะ หรือพอนึกภาพออก ลักษณะเด่นที่ข้อมูลบอกก็คือ เป็นเว็บแบบอ่านได้อย่างเดียว read only เหมือนห้องสมุดใหญ่ ๆ เราเข้าไปหาข้อมูล อ่านบทความดูเนื้อหาได้ แต่ว่าการโต้ตอบมันจำกัดมากๆ นึกถึงพวกเว็บไซต์องค์กร เว็บข่าวในยุคแรก ๆ อะไรแบบนั้นนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นยุคของการนำเสนอข้อมูลแบบทางเดียวเป็นหลักเลย ก่อนที่จะพัฒนามาสู่ยุคที่เราอยู่กันทุกวันนี้แหละครับ คือเว็บ 2.0 ซึ่งข้อมูลก็นิยามว่าเป็นยุคของการโต้ตอบ Interactive แล้วก็โซเชียลครับ
อ๋อ ยุคนี้เราคุ้นกันดีเลยค่ะ แพลตฟอร์มอย่าง Facebook YouTube Twitter TikTok ที่ข้อมูลยกตัวอย่างมาทำให้ผู้ใช้งานไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวแล้ว แต่สามารถเขียนสร้างเนื้อหาขึ้นมาเองได้ด้วย user generated content แสดงความเห็น แชร์ กดไลค์ มีปฏิสัมพันธ์กันได้แบบกว้างขวางเลย มันคือยุคโซเชียลมีเดียยุคแพลตฟอร์มที่เราใช้บริการกันอยู่ทุกวันนี้เลยค่ะ
แต่จุดสำคัญของเว็บ 2.0 ที่ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็น เพื่อจะปูทางไปสู่เว็บ 3.0 ก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะสร้างเนื้อหาได้ โต้ตอบได้ แต่ข้อมูลแล้วก็อำนาจในการควบคุมแพลตฟอร์มต่างๆ เนี่ย มันยังคงรวมศูนย์อยู่ที่บริษัทเจ้าของแพลตฟอร์มเหล่านั้นเป็นหลักอยู่ดีครับ
นั่นสิคะ ข้อมูลของเราเนื้อหาที่เราสร้างบัญชีของเรา จริง ๆ แล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมกฎเกณฑ์ของแพลตฟอร์มนั้นๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดนี้แหละ ที่ทำให้แนวคิดเว็บ 3.0 เกิดขึ้นมา เพื่อจะมาแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ และนั่นก็พาเรามาสู่เว็บ 3.0 ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นลักษณะเด่นที่สุดเลยคือ การกระจายอำนาจหรือ decentralize นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ที่แตกต่างจากเว็บ 2.0 อย่างสิ้นเชิง แล้วก็มักจะอาศัยเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชน
บล็อกเชนที่เราได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็พวกคริปโตเคอเรนซีเป็นโครงสร้างพื้นฐานเบื้องหลังครับ
การกระจายอำนาจ decentralization คำนี้ได้ยินบ่อยมากจริง ๆ ค่ะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะว่า ในบริบทของเว็บ 3.0 ตามข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่
ได้ครับ จากข้อมูลที่ให้มานะครับ การกระจายอำนาจในเว็บ 3.0 เนี่ยมันหมายถึงระบบเครือข่ายหรือแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเซิร์ฟเวอร์กลาง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งในการควบคุมการทำงานทั้งหมด คือแทนที่จะมีศูนย์กลางแค่จุดเดียว ข้อมูลกับการประมวลผลต่างๆ มันจะถูกกระจายออกไปเก็บ แล้วก็ดูแลโดยคอมพิวเตอร์จำนวนมากในเครือข่าย ที่เขาเรียกว่า node นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะทำงานอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชน ลองนึกภาพตามนะครับว่าแทนที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในฐานข้อมูลของบริษัทเดียวเลย มันถูกกระจายแล้วก็ทำสำเนาไว้ในคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องที่ทำงานร่วมกัน
ฟังดูเหมือนเป็นการสร้างระบบที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของหรือควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จ แล้วข้อดีของการทำแบบนี้คืออะไรคะ ตามที่ข้อมูลบอกไว้
เรื่องความทนทานต่อการล่มของระบบ เพราะมันไม่มี single point of failure จุดเดียวที่จะล่มแล้วพังทั้งหมด ความยากในการเซ็นเซอร์ข้อมูล เพราะไม่มีศูนย์กลางที่จะสั่งปิดได้ง่าย ๆ และที่สำคัญเลย มันเปิดทางไปสู่แนวคิดสำคัญถัดไปครับ นั่นคือความเป็นเจ้าของ ownership ที่แท้จริงของผู้ใช้งาน
ความเป็นเจ้าของ หมายถึงเจ้าของข้อมูลที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเหรอคะ มันเชื่อมโยงกับการกระจายอำนาจยังไงคะ
เชื่อมกันโดยตรงเลยครับ เพราะว่าเมื่อระบบมันไม่ถูกควบคุมโดยศูนย์กลางแล้วเนี่ย ข้อมูลระบุว่ามันเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถถือสิทธิ์ในข้อมูลส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งพวกสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ ของตัวเองได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การยืมใช้บัญชีหรือพื้นที่บนแพลตฟอร์มของคนอื่นเหมือนในเว็บ 2.0 ครับ
สินทรัพย์ดิจิทัลนี่หมายถึงอะไรบ้างคะ ข้อมูลได้ยกตัวอย่างไว้ไหมเอ่ย
ข้อมูลมีการพูดถึงสินทรัพย์ประเภทโทเค็นหรือว่า NFT ครับ Non Fungible Token ลองนึกภาพว่าแทนที่รูปโปรไฟล์หรือไอเทมในเกมของเรา จะถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเกม ในโลกของเว็บ 3.0 ตามแนวคิดนี้นะครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของสินทรัพย์พวกนั้นจริง ๆ ได้เลย ในกระเป๋าเงินดิจิทัล Digital Wallet ของคุณเอง ซึ่งมันบันทึกอยู่บนบล็อกเชนที่กระจายศูนย์ทำให้เรามีอำนาจควบคุม โอนย้าย หรือเอาไปใช้ในแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่รองรับได้ ตามทฤษฎีนะครับ
โอ้โห เหมือนเปลี่ยนจากแค่ผู้ใช้บริการมาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในสิ่งที่เราสร้างหรือมีในโลกดิจิทัลจริง ๆ เลยนะคะ แนวคิดนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ มันดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เรื่องกรรมสิทธิ์ในโลกออนไลน์เลยทีเดียว และเพื่อให้การโต้ตอบ หรือการทำข้อตกลงต่างๆ ในระบบกระจายศูนย์แบบนี้ มันเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมีตัวกลางแบบเดิมๆ ข้อมูลก็ได้พูดถึงเครื่องมือสำคัญอีกอย่างครับ คือ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะ
สัญญาอัจฉริยะ ชื่อดูฉลาดมากเลยค่ะ มันทำงานยังไงคะเนี่ย
ตามที่ข้อมูลอธิบายนะครับ Smart Contract เนี่ยเปรียบเสมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่บนบล็อกเชนครับ มันถูกเขียนโค้ดให้ดำเนินการตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้ล่วงหน้าโดยอัตโนมัติเลย คือพอเงื่อนไขมันครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ สัญญามันก็จะถูกบังคับใช้ทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคนกลางอย่างเช่น ธนาคารนายหน้าหรือทนายความมาคอยตรวจสอบ อนุมัติหรือดำเนินการให้ครับ
ขอยกตัวอย่างได้ไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ได้ครับ สมมุติว่าเราตกลงกันว่า ถ้าทีมฟุตบอล A ชนะการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ผมจะจ่ายเงินให้คุณ 1 ETH ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลบน Ethereum เราก็สามารถเขียน Smart Contract ที่ไปเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลผลการแข่งขันที่น่าเชื่อถือได้ พอผลออกมาว่าทีม A ชนะจริง ๆ Smart Contract ก็จะโอน 1 ETH จากกระเป๋าเงินผม ไปยังกระเป๋าเงินคุณโดยอัตโนมัติเลย โดยที่ไม่ต้องมีใครมากดอนุมัติ หรือยืนยันอะไรอีก กระบวนการทั้งหมดมันโปร่งใสแล้วก็ทำงานตามโค้ดที่เขียนไว้เป๊ะๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเอาตรรกะแบบถ้าแล้วมาทำให้มันทำงานได้เองบนบล็อกเชน เพื่อลดความจำเป็นของตัวกลาง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งก็น่าจะช่วยลดขั้นตอน ลดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะเลยในหลาย ๆ กรณีนะคะ
ครับ มีศักยภาพที่จะเป็นอย่างนั้นเลยครับ มันคือการพยายามสร้างความเชื่อมั่นผ่านโค้ดที่โปร่งใส แทนที่จะต้องไปเชื่อใจตัวกลางที่เป็นบุคคลที่ 3 ซึ่งแนวคิดนี้ก็นำเราไปสู่อีกองค์ประกอบที่ข้อมูลระบุไว้นะครับ นั่นคือเงินดิจิทัล Digital Currency
อ๋อ พอมี Smart Contract ที่ทำงานอัตโนมัติบนบล็อกเชน การใช้เงินดิจิตอลก็ดูสมเหตุสมผลนะคะ เพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่อยู่บนบล็อกเชนเหมือนกัน โอนย้ายผ่าน Smart Contract ได้โดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านระบบธนาคารแบบเดิมๆ
ถูกต้องครับ เนื่องจากระบบเว็บ 3.0 เนี่ย เน้นการกระจายศูนย์ ลดตัวกลาง แล้วก็ทำงานบนบล็อกเชน การทำธุรกรรมต่างๆ ภายในระบบนิเวศ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าบริการ การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือว่าการให้รางวัลตอบแทนกับผู้มีส่วนร่วมในเครือข่าย ก็เลยมักจะใช้สกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซีเป็นสื่อกลางครับ ข้อมูลก็ยกตัวอย่างสกุลเงินที่เป็นที่รู้จักกันดีอย่าง ETH หรือ Ethereum ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่รองรับ Smart Contract อย่างกว้างขวาง หรือสกุลเงินอื่นๆ เช่น BNB Binance Coin หรือ Matic Polygon ที่ทำงานบนบล็อกเชนของตัวเอง หรือเครือข่ายอื่นๆ ครับ
แสดงว่าคริปโตเคอเรนซีไม่ใช่แค่สินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไรอย่างเดียว แต่ในมุมของเว็บ 3.0 เนี่ย มันคือโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่จำเป็นเลยสำหรับระบบนิเวศแบบกระจายศูนย์
ตามแนวคิดที่ข้อมูลนำเสนอมาเป็นแบบนั้นเลยครับ มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ บนเครือข่ายกระจายศูนย์พวกนี้ และเพื่อให้ระบบทั้งหมดมันทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือ แม้ว่าจะไม่มีตัวกลางคอยควบคุมเนี่ย ข้อมูลก็ได้เน้นย้ำถึงแนวคิดเรื่อง ความเปิดเผยและโปร่งใสครับ openness and transparency
เปิดเผยและโปร่งใสในแง่ไหนบ้างคะ
ในหลายมิติเลยครับ อย่างแรกคือตัวโค้ด source code ที่ใช้สร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์หรือ DApps หรือโปรโตคอลต่างๆบนเว็บ 3.0 เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบ Open Source หมายความว่าใครๆ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบโค้ด ดูวิธีการทำงานหรือแม้แต่นำไปพัฒนาต่อยอดได้ มันก็ช่วยสร้างความมั่นใจว่าไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง อย่างที่ 2 คือ ธุรกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนบล็อกเชนสาธารณะส่วนใหญ่ สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้โดยสาธารณะเลยครับ ใครๆ ก็เข้าไปดูได้ว่ามีการโอนย้ายอะไรจากไหนไปไหนเมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อบุคคลจริง ๆ ก็ตามนะครับ
การที่ใครๆ ก็ตรวจสอบได้ทั้งโค้ดทั้งธุรกรรม มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือได้ยังไงคะ ในเมื่อไม่มีบริษัทใหญ่ๆ มาการันตีเหมือนเดิม
ครับ มันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของความน่าเชื่อถือไปเลยครับ แทนที่เราจะเชื่อในชื่อเสียงหรือแบรนด์ของบริษัท เราเปลี่ยนไปเชื่อในความโปร่งใสของตัวระบบ และโค้ดที่ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือที่มาของแนวคิดสุดท้ายที่ข้อมูลสรุปไว้ และอาจจะฟังดู ขัดใจนิดหน่อย นั่นคือไม่ต้องเชื่อใจใคร trustlessness
ไม่ต้องเชื่อใจใคร ฟังดูแปลกๆนะคะ ปกติเราทำธุรกรรมหรือมีปฏิสัมพันธ์กันก็ต้องอาศัยความไว้วางใจไม่ใช่เหรอคะ
ครับคำว่า trustless ในบริบทนี้อาจจะแปลตรงตัวแล้วชวนให้เข้าใจผิดไปนิดหนึ่ง ความหมายที่แท้จริงตามที่ข้อมูลสื่อเนี่ย คือระบบมันถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้งานสามารถโต้ตอบ หรือทำธุรกรรมกันได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อใจอีกฝ่ายเป็นการส่วนตัว หรือต้องไปพึ่งพาความน่าเชื่อถือของตัวกลางแบบเดิมๆแต่เราสามารถไว้วางใจในกฎกติกาที่โปร่งใสของระบบ ซึ่งมันถูกบังคับใช้ด้วยโค้ดอย่างเช่น smart contracts ที่ทุกคนตรวจสอบได้นั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความเชื่อมั่นว่ามันย้ายจากตัวบุคคล หรือองค์กรกลางไปอยู่ที่ตัวระบบ และโค้ดที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาตามที่ถูกออกแบบไว้ เพราะมันโปร่งใสตรวจสอบได้
ถูกต้องครับ นั่นคืออุดมคติของระบบ trustless ที่ข้อมูลพยายามจะสื่อออกมา มันทำให้คนที่ไม่รู้จักกัน สามารถทำข้อตกลงหรือแลกเปลี่ยนมูลค่ากันได้อย่างปลอดภัย โดยอาศัยกลไกของเทคโนโลยีเป็นตัวกลางที่น่าเชื่อถือนั่นเอง
โห พอฟังแนวคิดหลักทั้ง 6 ข้อนี้แล้วทั้งการกระจายศูนย์ ความเป็นเจ้าของ สัญญาอัจฉริยะ เงินดิจิทัล ความโปร่งใส แล้วก็การไม่ต้องเชื่อใจตัวบุคคล
อืม
มันดูเป็นชุดคิดที่ร้อยเรียงกันอย่างดีเลยนะคะ เพื่อสร้างอินเทอร์เน็ตรูปแบบใหม่ที่ข้อมูลนี้เรียกว่าเว็บ 3.0
อืม
ซึ่งก็พยายามจะแก้ปัญหาหรือข้อจำกัดของเว็บ 2.0 ที่เรารู้จักกันดี
ใช่ครับ แต่ละแนวคิดมันทำงานเสริมกัน เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ผู้ใช้งานมีอำนาจควบคุมข้อมูลและสินทรัพย์ของตัวเองได้มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กันได้โดยตรงมากขึ้น โดยอาศัยเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็กลไกที่โปร่งใสเป็นพื้นฐาน นี่คือภาพรวมสำคัญที่กลั่นออกมาได้จากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับแนวคิดเว็บ 3.0 ครับ
ทีนี้หลังจากที่เราได้เจาะลึกถึงแนวคิดพื้นฐานองค์ประกอบสำคัญสำคัญของเว็บ 3.0 จากข้อมูลชุดนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันมีความหมายยังไงต่อภาพรวมของอินเทอร์เน็ต แล้วก็การใช้งานของเราในอนาคตล่ะคะ ถ้าแนวคิดพวกนี้มันเกิดขึ้นจริง หรือกลายเป็นกระแสหลักขึ้นมาจริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกออนไลน์ไปได้แค่ไหนคะ
ครับ นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญมาก ๆ เลยครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย นั้นก็ทิ้งประเด็นที่ชวนให้ขบคิดที่สำคัญมาก ๆ ไว้ให้เราลองนำไปพิจารณาต่อได้เลย คือหากแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจออกจากแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ และการที่ผู้ใช้งานแต่ละคนได้เป็นเจ้าของข้อมูล และก็สินทรัพย์ดิจิทัลของตัวเองจริง ๆ เนี่ย ตามที่ข้อมูลนี้วาดภาพไว้นะครับ ถ้ามันสามารถเกิดขึ้น แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างได้สำเร็จ ลองจินตนาการดูสิครับว่าพลวัตความสัมพันธ์ระหว่างเรา ในฐานะผู้ใช้งานกับโลกดิจิทัล มันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง เมื่อเราไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้บริการบนแพลตฟอร์มของคนอื่น แต่กลายเป็นเจ้าของที่มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นจริง ๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ลองคิดต่อว่า โครงสร้างอำนาจของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีในยุคเว็บ 2.0 ซึ่งปัจจุบันเป็นเหมือนศูนย์กลางที่กุมข้อมูล ควบคุมอัลกอริทึม แล้วก็กำหนดทิศทางประสบการณ์ออนไลน์ส่วนใหญ่ของเรา โครงสร้างอำนาจตรงนั้นจะถูกท้าทายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้บ้างครับ
เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง ๆ ค่ะ เพราะมันเกี่ยวพันกับทั้งเรื่องเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม แล้วก็พฤติกรรมของผู้คนเลยทีเดียว
แน่นอนครับ ข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ก็เป็นการปูพื้นฐานให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ และก็องค์ประกอบหลักของเว็บ 3.0 แต่การเดินทางไปสู่จุดนั้นจริงๆอ่ะมันยังมีความท้าทายรออยู่อีกเยอะเลยครับ ทั้งในเชิงเทคนิค การยอมรับของผู้ใช้งาน กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ แล้วก็การต่อสู้ทางธุรกิจกับผู้เล่นรายเดิมด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนจากข้อมูลนี้คือ มันมีความพยายามที่จะสร้างทางเลือกใหม่ให้กับอนาคตของอินเทอร์เน็ต คำถามสำคัญที่เราน่าจะเก็บไปคิดต่อก็คือ อนาคตนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเราอยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหน นี่คงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ